คุณเคยสงสัยไหมครับว่าทำไมบางคนเนี่ยเป็นคนที่ติดแฟน แต่บางคนไม่ติดแฟน และทำไมบางคนเนี่ยถึงเป็นคนที่ขี้หึง แต่แล้วทำไมบางคนถึงเชื่อใจแฟน หรือบางคนเป็นคนที่เกรงใจแฟนมากเลย แต่กับอีกคนหนึ่งทำไมเขาถึงเป็นคนที่กล้าที่จะดุแฟนชัดเจนกับแฟนทำไมแต่ละคนถึงมีบุคลิกแตกต่างกัน และประเด็นคือไอ้บุคลิกเหล่านี้มันติดตัวกับเรา ไม่ว่าเราจะมีแฟนไปกี่คนก็ตาม คุณเคยสงสัยไหมครับว่าอะไรคือสาเหตุที่ทำให้เราเป็นแบบนี้ จริงๆแล้วเรื่องนี้มันมีทฤษฎีรองรับอยู่ครับ เขาเรียกว่า attachment style theory ครับ แปลเป็นไทยมันแปลว่าทฤษฎีความผูกพัน ซึ่งทฤษฎีนี้คุณจอห์นโบบี้เขาเป็นคนคิดค้นขึ้นมาครับ คุณจอห์นโบบี้เนี่ยเขาเป็นนักจิตวิทยาชาวอังกฤษนะ ซึ่งคุณจอห์นเนี่ยเขาบอกว่าการที่เราถูกเลี้ยงดูมาในวัยเด็กเนี่ยมันส่งผลให้ความสัมพันธ์ในปัจจุบันของเราเนี่ยเป็นในทิศทางแบบนั้น ยกตัวอย่างเช่น คนที่ตอนเด็กพ่อแม่ไม่ใส่ใจอะไรมากมาย โตมาคนคนนี้อาจจะรู้สึกโหยหาในความรัก หรืออีกแบบหนึ่งคนที่ตอนเด็กเนี่ยไม่ได้รับความรักจากพ่อแม่เลย และเขารู้สึกว่าเขาต้องพึ่งพาตัวเองตลอด เลยทำให้เขาโตมาเป็นคนที่ไม่กล้ามีความสัมพันธ์แบบระยะยาว เพราะว่ากลัวว่าจะต้องเจ็บ ซึ่งคุณจอเนี่ยเขาแบ่งเป็น 4 รูปแบบความสัมพันธ์ครับที่สามารถอธิบายเรื่องนี้ได้ รูปแบบความสัมพันธ์ที่1ครับก็คือ secure attachment แปลว่าความสัมพันธ์แบบมั่นคงครับคนที่มีความสัมพันธ์แบบมั่นคงเนี่ยบุคลิกคือจะเป็นคนที่เห็นคุณค่าตัวเอง รักตัวเอง และมีความรู้สึกว่าเชื่อใจคนรัก และเวลาคนเหล่านี้มีแฟนครับเขาจะไม่กลัวเลยกับการที่เขาต้องเป็นตัวเอง และถึงแม้ว่าจะมีทะเลาะกันบ้างในความสัมพันธ์นะครับคนเหล่านี้เขาจะกล้าที่จะเคลียร์แก้ปัญหาได้แบบเด็ดขาด หรือในกรณีแบบย่ำแย่จริงๆถ้าต้องเลิกกันจริงๆอ่ะต่อให้เขารักแฟนมากนะแต่ถ้าหากว่าถึงเวลาที่เขาต้องกลับรักตัวเองอ่ะเขาจะสามารถกลับรักตัวเองได้ใหม่ครับโดยที่ไม่สูญเสียความเป็นตัวเองไป คุณเป็นคนแบบนี้หรือเปล่าครับถ้าหากว่าคุณเป็นคนแบบนี้นั่นแปลว่าตอนเด็กๆเนี่ยคุณเป็นคนที่อยู่ในครอบครัวที่อบอุ่นครับคุณมีครอบครัวที่คอย support คุณครับเวลาที่คุณเจอปัญหาต่างๆเอาง่ายๆว่าคุณไม่เคยรู้สึกอ้างว้างคุณไม่เคยรู้สึกว่าคุณต้องรับปัญหาทุกอย่างเพียงลำพังและสิ่งเหล่านี้แหละครับมันเลยทำให้คุณรู้สึกว่าคุณมีความมั่นคงและมั่นใจกับการที่คุณจะมีความรักหรือมีคนมารักคุณและข้อดีของคนที่อยู่ในรูปแบบความสัมพันธ์แบบนี้ครับก็คือเขาจะรู้สึกว่าเขามีความสุขและมีความมั่นคงในความสัมพันธ์ถ้าหากว่าเจอคนแบบเดียวกันเนี่ยความสัมพันธ์จะไปได้อย่างมั่นคงและยืนยาวและมีความสุขมากกว่ารูปแบบอื่นๆครับทีนี้เรามาดูความสัมพันธ์รูปแบบที่2กันครับก็คือความสัมพันธ์แบบ anxious attachment ความสัมพันธ์แบบกังวลครับคนที่มีความสัมพันธ์แบบกังวลเนี่ยจะเป็นคนที่ติดแฟนมากและมักจะกลัวครับกลัวการที่เขาจะไม่ให้ความรักหรือความสนใจจากแฟนเพราะฉะนั้นเขาจะต้องเป็นฝ่ายที่ต้องคอยเรียกร้องตลอดและแน่นอนครับว่ามันก็จะมีการทะเลาะกันบ่อยขึ้นและถึงแม้จะทะเลาะกันเขาก็จะต้องเป็นฝ่ายที่ยอมตลอดเพราะเขากลัวว่าเขาจะถูกทิ้งหรือถูกไม่รักครับแน่นอนครับว่าคนเหล่านี้ครับจะมาพร้อมกับอาการคิดมากและขี้หึงครับคุณเป็นคนแบบนี้หรือเปล่าถ้าหากคุณเป็นคนแบบนี้ครับนั่นแปลว่าในวัยเด็กครับคุณมักจะไม่ได้ความรักสม่ำเสมอจากครอบครัวหรือพ่อแม่ของคุณบางครั้งคุณอาจจะโดนพ่อแม่คุณตามใจครับแต่ว่าบางครั้งพ่อแม่คุณก็ทำให้คุณรู้สึกว่าเหมือนเขาไม่รักคุณจริงๆและแน่นอนครับความรู้สึกนี้มันทำให้คุณรู้สึกไม่มั่นคงในความสัมพันธ์ณตอนที่คุณเป็นเด็กซึ่งมันก็สืบเนื่องมาจนถึงคุณโตครับว่าคุณจะรู้สึกว่าความสัมพันธ์มันไม่มีความมั่นคงเพราะฉะนั้นครับสำหรับคนที่เป็นแบบนี้ครับคุณจำเป็นต้องรู้เท่าทันตัวเองว่า ความรู้สึกที่คุณกำลังเจออยู่ตอนนี้มันเป็นยังไงไอ้สิ่งที่คุณคิดว่ากลัวเขาไม่รักคุณกลัวเขาไม่สนใจคุณเนี่ยมันเป็นแค่ความคิดของตัวคุณเองหรือว่ามันเป็นสิ่งที่มันเป็นจริงๆอันนี้คุณต้องฝึกรู้เท่าทันตัวเองและมองทุกอย่างตามความเป็นจริงมันจะช่วยให้คุณลดอาการนี้ได้ครับทีนี้มาดูข้อที่3ครับ avoidant attachment ครับ avoidant attachment แปลว่าความสัมพันธ์แบบหลีกเลี่ยงครับซึ่งความสัมพันธ์รูปแบบนี้เป็นรูปแบบที่เรียกว่ารับมือยากที่สุดเลยก็ว่าได้คนที่เป็นรูปแบบความสัมพันธ์แบบนี้ครับจะเป็นคนที่รักอิสระไม่ชอบความสัมพันธ์แบบผูกมัดและคนเหล่านี้ไม่ชอบแสดงความรู้สึกครับถึงแม้เขาจะรู้สึกดีรู้สึกรักแต่ว่าเขาจะไม่บอกซึ่งแน่นอนว่ามันทำให้อีกฝ่ายหนึ่งเนี่ยคิดมากถ้าหากว่าต้องมีการเลิกลากันหรือการจากลาเกิดขึ้นคนเหล่านี้จะไม่กลัวครับเพราะเขารู้สึกว่าเขาพึ่งตัวเองได้เสมอและในความสัมพันธ์ครับสิ่งที่คนเหล่านี้เป็นก็คือเขามักจะคิดถึงตัวเองก่อนคำว่าเราครับหมายความว่าในเวลาที่คุณต้องการเขาถ้าหากว่าเขารู้สึกว่าเขาเหนื่อยเขาก็จะไม่ไปหาคุณแต่ในเวลาที่เขาต้องการคุณคุณต้องมาหาเขาถ้าหากคุณเป็นคนแบบนี้ครับนั่นมาจากการที่ในวัยเด็กเนี่ยคุณไม่ได้รับความรักที่สม่ำเสมอครับคุณไม่รู้สึกว่ามีคนรักคุณอยู่บนโลกใบนี้แม้แต่พ่อแม่ของคุณซึ่งแน่นอนครับว่ามันอาจจะมาจากการที่ตอนเด็กคุณถูกทิ้งหรืออยู่ห่างไกลพ่อแม่เลยทำให้ตอนเด็กเนี่ยคุณรู้สึกว่าคุณเสียใจซึ่งสิ่งที่คุณทำให้ดีที่สุดณตอนนั้นคือการที่คุณต้องพึ่งตัวเองโดยที่คุณไม่จำเป็นต้องไปเรียกร้องความรักจากใครเพราะฉะนั้นครับคนที่มีความสัมพันธ์แบบนี้แน่นอนครับว่าคุณอาจจะเจอคนมากมายครับที่เข้ามารักคุณแต่ด้วยความที่คุณมีปมในวัยเด็กคุณเลยไม่รู้สึกว่าคุณกล้าพอที่จะเปิดใจซึ่งแน่นอนว่ามันอาจจะทำให้อีกฝ่ายเนี่ยเขาเสียใจจากสิ่งที่คุณเป็นได้เพราะฉะนั้นครับสิ่งนี้คือคุณต้องระวังทีนี้มาดูข้อที่4นะครับ fearful attachment อันนี้แปลว่าความสัมพันธ์แบบหวาดกลัวครับความสัมพันธ์แบบหวาดกลัวคืออะไรคืออยากจะมีคนรักนะแต่รู้สึกว่าฉันไม่คู่ควรที่จะมีคนรักฉันและแน่นอนครับว่าคนที่อยู่ในรูปแบบนี้ครับมักจะเป็นคนที่ไม่รักตัวเองและก็ไม่กล้าที่จะรักคนอื่นด้วยสิ่งต่างๆเหล่านี้ครับมันทำให้คุณเนี่ยเป็นคนที่ไม่ค่อยจะแคร์หรือใส่ใจความรู้สึกของคนรอบข้างคุณครับถ้าหากคุณเป็นแบบนี้ครับแปลว่าประสบการณ์ในวัยเด็กของคุณเนี่ยโหดร้ายมากๆคุณต้องเจอกับประสบการณ์ที่สูญเสียคนรักในวัยเด็กหรือว่าเป็นการทำร้ายร่างกายหรือจิตใจแบบที่ค่อนข้างจะรุนแรงมากๆมานานพอสมควรจนทำให้คุณเนี่ยรู้สึกว่าคุณต้องตั้งกำแพงขึ้นมาปกป้องตัวเองจากความผิดหวังจากการที่มีคนรักหรือคุณต้องไปรักใครถ้าหากว่าใครที่ตกอยู่ในรูปแบบความสัมพันธ์แบบนี้นะครับผมอยากให้คุณรับรู้ไว้ครับว่าจริงๆแล้วครับในตอนเด็กคุณอาจจะไม่ได้มีคนที่รักคุณหรือดูแลคุณได้เต็มที่นะแต่ถ้าหากว่าคุณเนี่ยรักตัวเองมากพอเห็นคุณค่าตัวเองมากพอคุณสามารถเจอความรักที่ดีที่ทำให้คุณมีความสุขในชีวิตได้จริงๆแล้วครับในทุกรูปแบบความสัมพันธ์4อย่างเนี้ยบางทีเราก็เป็นมันโดยที่เราไม่รู้ตัวนะแต่มันมักจะก่อให้เกิดพฤติกรรมบางอย่างที่เราปฏิบัติกับแฟนเราและมันส่งผลเสียต่อความสัมพันธ์บางคนทำไมคบกับแฟนแล้วเอะอะก็เลิกกันเอะอะก็ไม่เข้าใจกันจริงๆแล้วมันอาจจะมาจากบูปินของคุณที่มันอยู่ในหัวคุณว่าหน้าตามันควรจะเป็นแบบนี้ซึ่งมันไม่ใช่แบบที่ดี บางทีครับคนที่คุณอยู่ด้วยตอนนี้เขาอาจจะพยายามเต็มที่แล้วกับการทำสิ่งดีๆให้คุณ คุณแค่ต้องพยายามมองเขาโดยที่ไม่เอาเรื่องราวในอดีตมาตัดสินว่ามันควรจะมีหน้าตาเป็นยังไง แต่ให้คุณมองเขาจากสิ่งที่เขาพยายามทำให้คุณ ถ้าหากว่าคนที่คุณอยู่ด้วยตอนนี้เขายังไม่ดีพอ คุณสามารถตัดทิ้งได้ และคุณสามารถเลือกใหม่ได้ในแบบที่คุณอยากได้ครับเราทุกคนมีทางเลือกเสมอ แต่ถ้าหากว่าคนเหล่านั้นเขาทำดีแล้ว คุณแค่เปิดมุมมองใหม่ พยายามมองเขาในมุมที่เขาดีกับคุณ ผมมองว่าเท่านี้ก็น่าทำให้ความสัมพันธ์ของคุณ และตัวคุณเองดีขึ้นได้ครับ หากว่าใครสนใจปรึกษาเรื่องความรักกับผมแบบส่วนตัว หรือว่าสนใจคอร์สออนไลน์ Making Crazy คุณสามารถแอดมาที่ไลน์แอดชองคาริสหรือคลิกลิงก์ใต้คอมเมนต์นี้ได้เลยครับ ผม ชองคาริสครับ